หากจะกล่าวถึงชื่อของตุ๊กตา ศันสนีย์ ปัญญสิริ เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน เธอคือดารา นางงาม นางแบบ และพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีต ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อนที่ชื่อนี้จะเงียบหายไปจากวงการบันเทิง ตุ๊กตาศันสนีย์ ปัญญสิริในวันนั้นได้กลายมาเป็นแม่ชีศันสนีย์ ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานในวันนี้ แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต เดิมมีชื่อว่าศันสนีย์ ปัญญสิริ เป็นชาวบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อเล่นว่าตุ๊กตา เป็นลูกสาวคนเล็กในจำนวนพี่น้องสองคน เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ชีวิตได้เปลี่ยนไป เมื่อเธอต้องสูญเสียมารดา ทำให้เธอตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาเรียนต่อระดับปริญญาตรี แต่ด้วยความสวยที่โดดเด่นของเธอทำให้เธอได้รับการชักชวนให้เข้าสู่วงการบันเทิง จากเด็กสาวธรรมดาสู่วงการนางแบบ ได้เป็นผู้ครองตำแหน่งรองมิสออดาส ควบรางวัลนางงามบุคลิกภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จากนั้นชีวิตของเธอก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ต่อมาเธอได้รับเลือกให้เป็นประชาสัมพันธ์สถานออกกำลังกาย World Club ที่โด่งดังมากในขณะนั้น มีเพียงเหล่าไฮโซและคนดังระดับ A-list เป็นสมาชิก จึงไม่แปลกที่นางแบบผู้มีใบหน้าสวยบุคลิกดีมีมารยาทจะได้รับเลือกให้ทำหน้าที่นี้ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง เธอยังเป็นพิธีกรในรายการทีวีชื่อดังหลายรายการอีกด้วย ต่อมาเธอได้พบรักกับเสถียรเสถียรสุด หนุ่มใหญ่รูปหล่อ ผู้จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ เขาเป็นหลานเจ้าพระยา และยังเป็นเจ้าของห้างเพลินจิตอาเขต ห้างสรรพสินค้าที่โด่งดังมากในขณะนั้น แต่ต่อมาศันสนีย์ได้รู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้ว ทำให้เธอต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก เธอถูกตราหน้าว่าเป็นมือที่สาม เธอตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง ยิ่งไปกว่านั้น เธอเลือกที่จะพึ่งทางธรรม ตัดทางโลกโดยเด็ดขาด ในสี่ปีต่อมา เธอตัดสินใจบวชชี ปลงผม นุ่งขาวห่มขาว ศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างจริงจัง แม้ว่าคุณเสถียรจะพยายามตามง้อขอคืนดีให้เธอลาศึก แต่เธอก็ไม่ใจอ่อน เขาจึงขอเป็นโยมอุปถากให้กับแม่ชีศันสนีย์ ทันทีที่แม่ชีเริ่มบวชที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยวัชรพล กรุงเทพมหานคร คุณเสถียรขออนุญาตพระครูภาวนาพิธาน เจ้าอาวาสสร้างกุฏิให้กับแม่ชี หลังพบว่ากุฏิเก่าคับแคบ และยังได้ปลูกต้นไม้ดอกไม้บริเวณรอบกุฏิ และทำรั้วไม้ระแนงเตี้ยๆล้อมรอบเป็นกำหนดอาณาเขตอีกด้วย คุณเสถียรจะแวะไปที่กุฏิแม่ชีทุกวันเพื่อช่วยเหลืองานต่างๆอยู่เนืองๆ ต่อมาหลวงพ่อแนะนำให้ซื้อที่ดินที่ติดกับวัดแม่ชีจึงได้นำที่ดินผืนนั้นก่อตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรมและสวนป่ากลางกรุงบนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ โดยคุณเสถียรเป็นผู้ถวายเงินในการซื้อที่ดินและปลูกสร้างอาคารต่างๆ แม่ชีจึงได้ตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าเสถียรธรรมสถานเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของคุณเสถียรสืบไป โดยคุณเสถียรเป็นโยมอุปถากของแม่ชีมาตลอดเวลากว่า สามสิบ ปี เขาเป็นประธานกองทุนเสถียรธรรมสถาน โดยแม่ชีศันสนีย์เป็นผู้อำนวยการ แม่ชีตั้งใจปฏิบัติและเผยแผ่พระธรรมคำสอนอย่างต่อเนื่อง มีลูกศิษย์มากมาย จนได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลกว่าสถานที่แห่งนี้ได้ช่วยเหลือให้คนพ้นทุกข์มากมาย ต่อมาคุณเสถียรเสถียรสุตได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคชรา ปัจจุบันแม่ชียังคงทำหน้าที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนให้กับบุคคลทั่วไปได้เรียนรู้และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เรื่องราวชีวิตของแม่ชีศันสนีย์ถือเป็นตัวอย่างของผู้ที่เคยโด่งดังในฐานะนางแบบพิธีกร ในวงการบันเทิง แต่เลือกที่จะทิ้งชื่อเสียงเงินทองทุกอย่าง และหันมาศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างจริงจัง จนสามารถเป็นผู้ที่เผยแผ่พระธรรมคำสอน ส่งต่อให้กับคนทั่วไปได้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในปัจจุบัน